เราพบ หนุ่มน้อยสาวน้อยไปสองท่านนะเดี๋ยวเราพบหนุ่มใหญ่ นักศึกษาปีหนึ่งคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คุณหน้านะครับน้องเขมชาติกิจค้าครับเชิญครับ
สวัสดีครับมวลมหาประชาชนทุกท่าน ขอเสียงคนรักธรรมศาสตร์หน่อยครับ เสียงดังอย่างนี้ ธรรมศาสตร์จะไม่ออกมาได้ยังไงครับ ตอนนี้ผมศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่งคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผมขอเป็นตัวแทนของนักศึกษาปัจจุบัน ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทั้งหมด เพราะหลายๆคนเขา บอกว่าทำไมเดี๋ยวนี้ธรรมศาสตร์มีแต่พวกล้มเจ้าล้มเจ้าผมบอกว่าไม่ใช่ครับอย่างน้อยก็มีผมมีพี่ๆที่จะเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เหมือนกับพ่อแม่พี่น้อง ใครจะมาล้มเจ้าผ่านพวกเราไปก่อน นอกจากตัวผมแล้วผมมีความเชื่อมั่นว่า ยังมีเพื่อนๆนักศึกษาอีกหลายคนในธรรมศาสตร์ที่มีอุดมการณ์มีแนวคิดมีความคิดเช่นเดียวกับผม แต่ในวันนี้เขายังไม่มีโอกาสที่จะออกมาประกาศเจตนารมณ์เหมือนกับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องโปรดจงมั่นใจและเชื่อมั่นว่านักศึกษาธรรมศาสตร์จะไม่มีวันทอดทิ้งมวลมหาประชาชนอย่างแน่นอน ตราบใดตึกโดม ยังยืนยงคู่ฟ้าคู่นภาโปรดจงมั่นใจว่าธรรมศาสตร์จะยืนหยัดเพื่อความถูกต้องแน่นอนครับ ผมมีสามบุคคลสามกลุ่มที่จะฝากข้อความนี้ถึงเขาบุคคลแรกคือกลุ่มนิสิตนักศึกษานักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ ขอยกคำพูดของหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลท่านได้กล่าวไว้ว่า พ่อแม่หวังพึ่งพาเจ้า ครูเล่าหวังเจ้าสร้างชื่อ ชาติหวังกำลังฝีมือเจ้าคือความหวังทั้งมวล ออกมาพรุ่งนี้ต้องออกมา กลุ่มที่สอง ไม่ใช่ใครที่ไหน รัฐบาลชุดนี้ ผมขอยกคำพูดของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโทมัสเจฟเฟอร์สัน ท่านได้กล่าวไว้ว่า รัฐบาล ไม่ใช่เจ้านายของประชาชนแต่ต้องเป็นผู้รับใช้ของประชาชนใช่ไหมครับ แต่รัฐบาลชุดนี้ก็ดีนะครับ สงสัยนายกขออภัยครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศขอเรียกว่าคุณลุงก็แล้วกัน ท่านคงทำหน้าที่อย่างดีครับสงสัยเคยไปอ่านบทความนี้มารัฐบาลชุดนี้ก็ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเจ้านายของประชาชน ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้รับใช้แต่ทำหน้าที่เป็นขี้ข้าของคนขี้ขลาดที่อยู่ต่างประเทศครับพี่น้อง สุดท้าย ฝากถึง นายกรัฐมนตรีที่นั่งรักษาการอยู่ขอเรียกว่าคุณป้ายิ่งลักษณ์ ไม่ใช่เพราะอะไร หน้าแก่ๆพี่ปองอัญชลีอีก ฝากถึงคุณป้าว่า ถึงแม้เราอยากรวยแต่ไม่ต้องมาใบ้หวย เพราะเรารู้ว่าความรวยไม่ทำให้คนบางคนหยุดโกงได้ ถึงแม้เราจะมีใจกรุณาแต่ไม่เมตตาน้ำตาของคนโกหก ถึงแม้เราอยากสบายแต่เราไม่อายที่จะไล่ทรราชให้หมดสิ้น และ ถึงแม้เราจะไม่มีกินแต่ขออย่าให้สิ้นแผ่นดินไทยขอบคุณมากครับ
เรียกเรียกคุณก็แล้วเรียกอะไรก็แล้วเรียกป้าสงสัยงานนี้พรุ่งนี้ไปแน่เปล่าครับ สิบปีก่อนเราไล่ นายกทักษิณ วันนี้เราไล่นายกยิ่งลักษณ์ อีกสิบปีเราต้องมาไล่น้องโอ๊คอีกหรือเปล่าคงไม่ไหวแล้วต้องไล่ให้พ้นครับเพราะแก่แล้วสิบปีหน้า